คุณยายมีกำลังค้นหูก ทำซิ่นก่วย <laughs> คือเปลี่ยนลายท่าเลยนะ
นี่เนี่ย
เออ
มันบ่ได้โดนเนี่ยมันอยู่แบบเนี้ย
เป็นหยังแม่ ออกบ่ดีบ่ ติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันติด มันติดหัวบอก เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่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 เดี๋ยว
โอ้
มึงกันพี่พี่มันกอดตัวนี้ เอา เอาตัวขอดนั่นเปลี่ยนลงมา
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงมันบ่มันบ่ถือข่างมันลมมันพัดเราต้องเอามาทางนี้หลายๆอ้าว
นี่นี่นี่ เลี่ยนเลี่ยนขอดผูกตั้งดำนี่ ลงมาตั้งไตนี่ เออเลี่ยนลงมาเออ
เดี๋ยวตกใส่หัวเขาได้
เออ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 บ่ตกดอกนับถืออยู่
<laughs> อ๋อ รู้แล้วไม่ใหญ่ โบกมันทำมันตุ้ยทางเทิง ต้องเอาทางนี้คืน อ้าว หม่อนวะ
เออใส่จักหน่อย
บอเพราะว่าแม่เอาขึ้นผิดข้าง ต้องเอาข้างตุ้ยขึ้นทางลุ่ม อืม นั่นดีแล้วเห็นวะ <laughs> เริ่มแดงก่อนนะครับทุกท่าน อันนู้นก็ต่ำหูไป <laughs> อันนี้ก็โคนไป ค่าขอดอีกแล้วปะ ลมพัดเลยปิวมาดีนะแม่นะ อ๋อ ผมรู้ละ ผมรู้ละ เดี๋ยวนะ